ยินดีต้อนรับผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะ มาถึงหัวข้อการตัดต่อคลิปวิดีโอเพื่อจัดทำสื่อการสอนด้วยแอปพลิเคชัน KineMaster นะคะ กับดิฉันนางสาว Saowalak Paniwan ปัจจุบันสอนอยู่โรงเรียนวัดสุวราราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1ค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้เราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน KineMaster นะคะ ซึ่งเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการที่เป็น Android และ iOS เลยนะคะ ค้นหาคำว่า KineMaster ใน Play Store หรือ App Store นะคะ จะเห็นสัญลักษณ์ของแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเป็นรูปตัว K สีส้มๆ แบบที่เห็นบนหน้าจอนี้นะคะทำการดาวน์โหลดและติดตั้งลงบนโทรศัพท์มือถือให้เรียบร้อย แค่นี้ก็จะได้แอปพลิเคชันที่ไว้ใช้ตัดต่อวิดีโอ ไปทำสื่อการสอนสนุกๆแล้วล่ะค่ะ เมื่อเราเข้ามาในแอปพลิเคชันนะคะ เราก็จะเจอหน้าหลักแบบนี้ ให้เราเลือกคำว่าสร้างใหม่ค่ะ ก็จะเจออัตราส่วนสำหรับโปรเจกต์ใหม่ของเรานะคะ มีอยู่หลายอัตราส่วนด้วยกันนะคะ จะขอแนะนำ3อัตราส่วนที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆ นั่นคือ 16:9 9:16 และ 1:1 มาดูกันนะคะว่าแต่ละอัตราส่วนเนี่ยใช้แตกต่างกันอย่างไร 16:9 นี้นะคะ จะเป็นอัตราส่วนของวิดีโอที่เราอัพลง YouTube นะคะ ส่วน 9:16 เนี่ยก็จะเห็นบ่อยๆ อย่างเช่น IG Story หรือใน Facebook นะคะ ส่วน 1:1 นะคะ จะเป็นวิดีโอที่ไว้ใช้โพสต์ลงบน Instagram ของเรานั่นเอง ในวันนี้นะคะขออนุญาตใช้เป็น 16:9 นะคะ เพื่อสาธิตการทำวิดีโอเพื่ออัพลง YouTube นะคะ เราก็เลือกให้เป็นสีแดงที่อัตราส่วน 16:9 แบบนี้นะคะ แล้วเราก็คลิกคำว่าต่อไป ก็จะได้พื้นที่ทำงานมาแบบนี้ค่ะ เมื่อเราได้พื้นที่ในการทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาทำการรวบรวมรูปภาพและคลิปวิดีโอนะคะ มาตัดต่อเป็นสื่อการสอนของเรานะคะ ให้ทุกคนมองที่แถบเครื่องมือด้านขวามือ จะมีเครื่องมือกลมๆนะคะ เราจะใช้คำว่า Media ค่ะ เมื่อกดเข้ามาที่คำว่า Media นะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างการทำงานแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนดูทางซ้ายมือ จะมีคำว่าวิดีโอ และมีคำว่ารูปภาพ ถ้าเราต้องการจะแทรกวิดีโอนะคะ ให้กดคำว่าวิดีโอให้ขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราจะแทรกรูปภาพ เราก็กดคำว่ารูปภาพให้เป็นสีแดงแบบนี้เช่นกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะสาธิตให้ดู2อย่างเลย ทั้งการแทรกวิดีโอ และการแทรกรูปภาพนะคะ เรามาแทรกวิดีโอกันก่อนค่ะ เราต้องกดตัวคำว่าวิดีโอให้เป็นสีแดง จากนั้นนะคะเราจะทำการอัปโหลดวิดีโอที่อยู่ในมือถือของเราให้เข้ามาสู่แอปพลิเคชันนะคะ โดยให้มองที่แถบเครื่องมือด้านมุมบนขวามือนะคะ ให้เลือกเครื่องมือที่มีรูปมือแตะรูปภาพนะคะ กดไปเลยแบบนี้นะคะ และเราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการนะคะ จากนั้นให้กดคำว่าเสร็จสิ้น วิดีโอที่เราเลือกนะคะ จะอยู่ในคำว่าทั้งหมด และเราก็เลือกวิดีโอที่เราจะต้องการใช้ทำคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ จากนั้นให้เลือกเครื่องหมายถูกต้องที่มุมบนขวามือ คลิปวิดีโอก็จะมาปรากฏอยู่ในพื้นที่ทำงานของเรา และถ้าเราต้องการจะลบคลิปวิดีโอบางคลิปล่ะคะทำอย่างไร ให้กดค้างไว้ที่คลิปวิดีโอคลิปนั้นค่ะ ให้มีขอบเหลืองๆขึ้นนะคะ แบบนี้ จากนั้นให้ดูแถบเครื่องมือทางด้านซ้ายมือ จะมีรูปถังขยะอยู่นะคะ ให้กดที่รูปถังขยะ เพียงเท่านี้คลิปที่เราไม่ต้องการก็จะไม่ปรากฏอยู่บนพื้นที่ทำงานของเรานะคะ แต่ถ้าเรากดผิดเราสามารถกด undo กลับมาได้นะคะ เครื่องมือจะอยู่ทางซ้ายมือเหมือนกันนะคะ กด undo กลับมา คลิปของเราก็จะกลับมานะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้คลิปวิดีโอเนี่ยตัดออกไปบางส่วนนะคะ เช่น ทางตอนต้นคลิปเนี่ยเรายังไม่มีความพร้อมมากเท่าไหร่ เราก็สามารถทำได้ค่ะ โดยการให้หัวอ่านนะคะ อยู่บริเวณวินาทีที่เราไม่ต้องการ เช่น เราไม่ต้องการต้นคลิปนะคะ ในวินาทีที่ 0 ถึงวินาทีที่ 6 เราก็ให้หัวอ่านอยู่ในวินาทีที่ 6 แบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดให้คลิปเนี่ยเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเลือกกรรไกรนะคะ และก็เลือกคำว่าตัดไปทางซ้ายของหัวอ่าน แบบนี้ ส่วนที่เราไม่ต้องการของคลิปนะคะ ก็จะหายไป จากนั้นก็อย่าลืมคลิกเครื่องหมายถูกที่บริเวณมุมบนขวามือด้วยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้คลิปวิดีโอแล้วนะคะ ต่อมาจะมาทำการอัปโหลดรูปภาพนะคะ ให้ไปที่เดิมเลยค่ะคำว่า Media ที่แถบเครื่องมือกลมๆด้านขวามือ จากนั้นเลือกคำว่ารูปภาพทางด้านซ้ายมือนะคะ ให้เป็นสีแดง จากนั้นเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปอัปโหลดรูปที่เราต้องการมานะคะ โดยแตะที่รูปมือ จากนั้นเลือกรูปที่เราต้องการแล้วกดคำว่าเสร็จสิ้น มาที่คำว่าทั้งหมด เลือกรูปที่เราต้องการ จากนั้นเลือกเครื่องหมายถูก แค่นี้รูปก็จะมาแล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำการจัดลำดับภาพและคลิปวิดีโอนะคะ อย่างเช่น ไม่ต้องการให้รูปเนี่ยอยู่ทางด้านต้นคลิปนะคะ จะให้รูปไปอยู่ท้ายคลิป เราก็คลิกค้างไว้ที่รูปค่ะ ก็จะเด้งๆแบบนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ทำการลากไปไว้ที่ด้านหลังคลิป แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะเรียงลำดับ ทั้งรูปภาพและวิดีโอได้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นข้างหน้าเราอยากได้ปกคลิปสวยๆนะคะ สามารถทำได้จากแอปพลิเคชันอื่นๆเลย หรือว่าถ้ายังไม่ได้ทำนะคะ ตัวของแอปพลิเคชันนี้ก็มีรูปพื้นหลังให้เลือกนะคะ โดยที่ไปที่คำว่า Media ค่ะ จากนั้นนะคะเลือกคำว่ารูปภาพให้เป็นสีแดง และเลือกคำว่า Asset รูปภาพ ก็จะมีพื้นหลังให้เราเลือกนะคะ ขอเลือกเป็นอันนี้ พอเราเลือกรูปได้แล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกมุมบนขวามือด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะมีรูปภาพปกคลิปนะคะ มีคลิปแล้วก็มีตัวปิดท้ายแล้วเรียบร้อย แต่ยังไม่พอเท่านี้ค่ะ ในช่วงของการเปลี่ยนรูปหรือเปลี่ยนคลิปวิดีโอนะคะ ก็อยากจะมีการเปลี่ยนฉากที่มันอลังการหรือดึงดูดความสนใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ให้คลิกเครื่องหมายบวกบริเวณรอยต่อระหว่างรูปและคลิปนะคะ แบบนี้ค่ะ มันก็จะขึ้นแถบเครื่องมือเปลี่ยนฉากขึ้นมา เราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะให้เปลี่ยนฉากแบบไหน ขอเลือกเป็นแบบคลาสสิกนะคะ แล้วก็สีจางลงแบบนี้ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูก แค่นี้ก็จะมีการเปลี่ยนฉากที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แบบนี้ เราก็เปลี่ยนให้หมดทุกตำแหน่งเลยนะคะ ที่มีรอยต่อ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เครื่องหมายถูก อีกคลิปหนึ่ง เครื่องหมายบวก เลือกแบบคลาสสิก แล้วก็สีจางลง จากนั้นเครื่องหมายถูก เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้ลำดับของคลิปวิดีโอและมีการเปลี่ยนรูปที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนการใส่ข้อความและการตกแต่งให้สวยงาม ให้ไปที่คำว่า Layer นะคะ ที่แถบเครื่องมือกลมๆด้านขวามือ และเราก็เลือกคำว่าตัวอักษร ก็จะปรากฏพื้นที่ทำงานแบบนี้นะคะ ขออนุญาตพิมพ์สักครู่นะคะ อันนี้คือให้เราสามารถพิมพ์ข้อความที่เราต้องการได้เลยนะคะ อย่างเช่น ศิลป์สร้างสรรค์กับครูยู ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้คลิกเครื่องหมายถูกบริเวณมุมบนด้านขวา ก็จะปรากฏตัวหนังสือนะคะ ตัวหนังสือนี้เราสามารถแก้ไขทั้งฟอนต์ทั้งสีได้นะคะ โดยให้ดูที่แถบเครื่องมือด้านขวา ก็จะมีคำว่าตัวอักษรและคำว่าสีอยู่นะคะ ขอแก้ฟอนต์ก่อนละกัน ให้ไปที่คำว่าตัวอักษรค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าฟอนต์ที่เรามีเนี่ยยังไม่พอ ให้เราไปดาวน์โหลดมาจากร้านค้านั่นเองค่ะ แล้วเราก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเลือกคำว่าภาษาไทยนะคะ แล้วก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการเลย มีฟอนต์ของเราเยอะแยะมากมายเลย นะคะ แล้วเราก็เลือกมา 1 ฟอนต์ อย่างเช่น ขอเลือกคำว่า FC ขนมผิงนะคะ นี่ แล้วเราก็คลิกคำว่าดาวน์โหลด ติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็กลับไปที่หน้าหลักของเรานะคะ ก็จะเจอภาษาไทย แล้วเราก็เลือก อันนี้ก็จะเป็น FC ขนมผิงเมื่อกี้ที่เราเลือกไว้นะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะใช้ฟอนต์ไหนนะคะ ขอเลือกฟอนต์นี้ค่ะ นี่ แล้วก็เลือกเครื่องหมายถูก ประมาณนี้นะคะ นี่เราก็จะได้ตัวหนังสือฟอนต์ที่เราต้องการ หรือถ้าเราจะเปลี่ยนสีตัวของข้อความ เราก็สามารถเลือกคำว่าสี แล้วก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าอยากได้สีอะไร แบบนี้เลือกเสร็จแล้วให้ติ๊กเครื่องหมายถูกด้วยนะคะ แบบนี้ เมื่อเราพอใจกับตัวหนังสือและสีของเราแล้วก็ให้คลิกเครื่องหมายถูก จากนั้นนะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะให้ข้อความเนี่ยแสดงระยะเวลากี่วินาทีนะคะ โดยที่แถบเครื่องมือข้างล่างเนี่ยจะเห็นคำว่าตัว T แล้วก็ศิลปะสร้างสรรค์กับครูยูนะคะ ก็คือตัวข้อความที่เรากำลังแก้ไขอยู่ ก็ให้กดให้เป็นแถบสีเหลืองขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถให้ข้อความแสดงสั้นลง หรือให้ข้อความแสดงได้ยาวขึ้นแบบนี้นะคะ สามารถเลือกตามใจเราเลยนะคะ เมื่อเราต้องเลือกได้ในเวลาที่เราต้องการแล้ว เราก็กดเครื่องหมายถูกเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ในการใส่ข้อความ แก้ไขสี แก้ไขฟอนต์ของข้อความเรียบร้อย ต่อมานะคะ เราจะมาทำการตกแต่งด้วยสติกเกอร์ให้สวยงามนะคะ ไปที่คำสั่งเดิมเลยค่ะ Layer และให้เลือกคำว่าสติกเกอร์นะคะ คราวนี้ก็จะมีชุดสติกเกอร์ให้เราเลือกดาวน์โหลดนะคะ โดยไปที่ร้านค้าเหมือนเดิม แล้วเราก็เลือกชุดสติกเกอร์ที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นลายเส้น action เฉลิมฉลองหรือว่าไว้ตกแต่งนะคะ เราสามารถเลือกได้เลย อย่างเช่น ขอเลือกเป็นแนวอิโมจิย้อนยุคแบบนี้นะคะ ก็คลิกดาวน์โหลด รอดาวน์โหลดสักครู่นะคะ ติดตั้งแล้วเรียบร้อยก็ให้คลิกกลับไป กากบาท เห็นไหมคะ มันจะมีอีโมจิแนวย้อนยุคขึ้นมาแล้ว เราก็เลือกสักอันหนึ่งนะคะ ที่เราต้องการ หรือจะเป็นอันอื่นที่เราเลือกไว้แล้วนะคะ สามารถเลือกได้เลยตามที่เราต้องการ เมื่อเลือกแล้วจะปรับขนาดนะคะ สามารถปรับขนาดได้ให้ใหญ่ขึ้นให้เล็กลง หรือว่าจะหมุนแบบนี้นะคะ ย้ายที่ได้แบบนี้ ตกแต่งให้สวยงาม เมื่อเราเลือกได้ตามความต้องการแล้วก็อย่าลืมคลิกเครื่องหมายถูกที่บริเวณมุมบนด้านขวาด้วยนะคะแล้วเราก็ลองเล่นดู ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนี่คือการใส่ตัวหนังสือและสติกเกอร์นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำการใส่เสียงเพื่อให้วิดีโอของเรามีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ไปที่แถบเครื่องมือกลมๆด้านขวามือเหมือนเดิมนะคะ เลือกคำว่าเสียง จากนั้นให้ไปที่ร้านค้านะคะ จากนั้นก็เลือกเพลงหรือเสียงที่เราต้องการ แล้วเลือกคำว่าดาวน์โหลด เรียบร้อยแล้วนะคะ เพลงของเราก็จะมาอยู่ที่หน้าจอหลักของเรานะคะ ถ้าเราจะเลือกเพลงใดให้เรากดที่เพลงนั้น และกดเครื่องหมายบวก จากนั้นคลิกเครื่องหมายถูก แค่นี้เพลงของเราก็จะมาอยู่ในของเราแล้วล่ะค่ะ แล้วถ้าเสร็จแล้วเราจะส่งออกคลิป เราจะทำการบันทึกคลิปวิดีโอ เราจะทำอย่างไร ให้สังเกตที่ด้านมุมบนขวามือนะคะ จะมีเครื่องหมายแชร์หรือเครื่องหมายส่งออกนะคะ ให้คลิกตรงนั้นเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นการเลือกระดับความคมชัด ความละเอียดนะคะ ขอเลือกเป็น HP 720p นะคะ แล้วก็บันทึกเป็นวิดีโอ เราก็รอให้บันทึกให้เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เราก็จะได้คลิปวิดีโอบันทึกไว้ในโทรศัพท์ของเราแล้วล่ะค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการตัดต่อคลิปวิดีโอเพื่อจัดทำสื่อการสอนด้วยแอปพลิเคชัน KineMaster นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ลองหัดดูกันได้นะคะ ถ้าทำคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้ดูกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ